แต่น้ำก็จังกิน
โทษพี่น้อง ตำหมากหุ่งสูตรดั้งเดิมใส่มะขามหน่อย ปะทะต้มหอยโขงต้มปลาข่อป่นปลาแต่เมื่อคืน สันข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกัน แซ่บๆนัวๆนำกันเด้อจ้า
กราบสบายดีพี่น้องกินน้ำกันแซ่บๆเด้อบ่ห้ามย้ำมาหาแม่พี่ ห้าม
แซ่บแมวเป้า
เอาติ๊บข้าวไปขางนะ
สบายดีป่าลูกกินข้าวน้ำลูกอีเด้อ
เอาติ๊บข้าวไปขางนะคอยเฮ็ดเด้อมัน เหี่ยงย่านตีนมันแตก
ติงตีนเอาติงตีนเอา
ย้ำมาหาแม่พี่ ก้อยแก่สิอะก็ฮอดนะบ้านนี้ เข้ามาพี่คันฮอด
ไปมาค้ายังอีกเลยแม่ไปบอกมันเขาเจ้าเด้อ พ่อยไม้เลย
ฮะ
ปะทะปิ้งปลาเหลืองๆพี่น้อง
แค่เจ้าขายยังก่อน เอ
พลอยปลาเทือน
อ ขายยัง
ปิ้งปลาเหลืองๆ
ก้านเนี่ยได้ เส โอ้ยมีพ่อได้ปัดอยู่ ขายแต่พ่อยนะบ่ เออ
อยู่ไป
ฮะนะฮับซ่อนเมียนยังน่ะ
ไปดีเดียวปิ้งปลานั่นแหละพี่
เอ
นี่
น้อง
อ
เป็นอย่างถึงได้ไปเลย
มาขายยังแน่ก็
มาเด้นะ
โอ้กระแป้ง ก็แล้วว่ายังแล้วก็ที่ชื่อชอย
ช่างไว้เด้อ
เออ
บอแบบจังให้ยายแปรพาลงไปเอาเราพาเคยไปเอายายแปรนะ ก็อยากลงไปงมนำ
ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยงงกับแป้ง
ไปนำยายแปรบ่เห็นแต่ลงไปเอาปีก่อนๆนะจนเรือกระทังใหญ่ขึ้นมานะเจ้าบ่จืดเลย
เริ่มมาได้กับเขา
เออเขาเจ้าขายกระแป้งอะ กระแป้งอันนั้นแหละ
จะ
โอ้คำคำมันเบิดน่ะมากินกับหนึ่งบ้า
มันหนักเบิดแล้ว ปิ้งปลาพี่น้องปิ้งปลา
อืม
ในอุ้ยแพ้ว่าเห็ดแห้ง
เอาเนี่ย
กินกับตำมะคุงหะนะมันก็แซ่
บ่แซ่บ
เอาเนี่ย
เบา
บแหละ
ก็ได้จะเอามาขายคนนะบ่
กระแป้งมาหาเบิ้ล
น่ะเบาใจบ่เห็ดแห้งบ่แซ่บ สุดยอด
ให้พ่อยให้พ่อยไปเอามาขายให้
มันเบิด
เอาแป้งกับบ่เอามาพี่ เอาเนี่ย
กระแป้งฝ่าเบิดแหละว่ะกับบ่เบิดที่ชื่อชอยกระแป้งไปแล้วว่ะ พ่อยขั้นหนึ่งสามสิบพัน
แรงลงไปเอาก็ยายแปรกับแป้ง
อืม
ยายแปรลงไปเอาหวน ปีก่อนนี่แม่
เขาเริ่มมาแล้วเนี่ย
บ่ กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อแซ่บๆได้ โอ้ยเนาะปิ้งปลานะจะมาเห็ดมือหอยอยู่แต่บ่
แซ่บ
อืม เจ็บเอาออกมันเย็นก่อน
เด้อพี่กิน ปิ้งปลากันนะพี่
อืมกินน้ำกันเด้อลูกเอ้ยปิ้งปลาได้
ปลาแดดเดียว
ปิ้งปลาต้มหอยตำมะคุง
ตาก ตากแดดหนึ่งแล้วก็เข้าไปตู้เย็นมันกิน
อืม
มันจังแซ่บ เนื้อฉ่ำๆ
นี่ไป
แซ่บ
ฮัมบอกว่าขู่ชี้ผ้าเนี่ยฮัมชี้
ใช้หมด
แซ่บกว่า
เลย
ผ้าหน่อยมึงนะ
แซ่บกว่าเนื้อไปตัว
ไปใช้หมด โอเค
เป็นยังไงอย่าง
ต้มฮ้อนบ่ฮะ
ทำแล้วบ่ทำเสย
หามเปิดมันชงใส่ รถถีบไปผ่าสากไว้อยู่บ่
นั่ง
เอาสิไปมืออื่นหาสากหลายบาท
เออน้ำพริก
นึ่งเขาแล้วก่อน
ว่านั่นก็หาสากไว้แล้วว่า
เขาแหละก้อนหมอ
จนในการมืออื่นบ่ได้จังจะ
สากแต่เช้ามันก็เต็มเลยเด้ปาน
มือหมอก็จะไปกินดองน้ำ
สิไปเฮ็ดอะไร ไปเขาโรงเรียนบ่
หนังก็ในรถนะรถบางอย่าง
ขี่คือบ่วะ
ห้องบอกขะล้นมันมันบ่พอ
ฮารุนค่ะ
กับฉมบ่พอ
อ่ะ
อาจจะบ่มักขี่มัน
อืมบ่ออกก็ดื้อฮะ ฮะ คือห้องบ่ออก
มันจะไข่เป็นต่อย
อืมมันบ่สุกผัก
เป็นลูกน้อย
มันแล้วแล้ว
ต้มอีแม่กัน
กินบ่ได้ออกก็โต
บ่ออก
ไม่ขอ ไม่ไม่จริงอะมะ ไม่เดิมอืม
น้ำมันอีกกี่ฮะ น้ำมันน้อยหนึ่ง
น้ำ
อืมพอ
บอกให้มาขาย เอ๊ะ อยู่ว่ากระแป้งนะเบิดเลยยังว่ากระแป้ง
ไม่แต่หัวมึงไหนเดี๋ยวนี้
อุ้ยห้อยมาแต่ไส
ปักแล้วก็ตัวตัวที่
ถามว่าห้อยน่ะออกมาจากไส
อ้าวมึงบ่หยิบไปไปจะเอาไปฉัน
อืม
อย่าเถียงจะนะกูส่วนเบิ่งกล้องอีก ยังบ่หลาบบ่
ตัวเป็นคนหยิบไปปงว่ะ
แล้วมันคือออกได้จ้ะ
กินกับปาก
กินเฉยดู
กี้นะ
มันดีแหละมันเต่งออกมาหากิน
อืม
ต้มฮ้อนบ่ขะล้นจนมันขี้ออกไปจังปรุง
จ้า
เขาลองชิมมึงอันหนึ่ง ขี่มันออกเขาก็เลยอยาก
ให้กับกี้บ่มีไปกินเลย กินบ่แม่หอย
อืมเดี๋ยวจะกินปลาปิ้ง กินข้าวแล้วไปปิ้งเด้อจ้า ปิ้งปลาน่ะ
นางกอไก่นะ
อืม ไปปิ้งให้มัน มังไปทาง
ปลาแดดเดียว ไม่ต้องตาไฟแดด มันแซ่บ
ตากได้เลยมันแข็งพอ
แบบเดียวก็อันนี้นะ สีหลอดนี่นะ
อืม
มันเอาเข้าตู้ไว้
จัก
แล้วเราก็เป็นสารขาวๆนี่ เริ่มเข้มเริ่มย่างไปแล้วบัด
มันบ่ชานแห้งดอกมันหนาว ชานไว้ให้เลย
อืม เอาละค่ะ
แล้วแปลแล้วจะเอาทุ่งเอาเท่าเอาหยังไปขาย
เหมือนเนี้ย
อืม
ขายตลาดมืออื่นนะ
อืม
อาจจะพาเธอไปขายตลาดน้อยปังมืออื่น
อืม ไปแต่เช้า
ไปเลิกละเดินหนังเขามาถูก
อืม
พาเธอไปเลิกมือ หอยเด้จะไปเกาะหอยเด้ แต่ตรงเช้าบาทเช้าบาทหนังขาย
อืม
แล้วเรื่องเขียดแต่ละมือละมือของผมใหม่
นะ
ขาย
เขียนแล้วก็มีในคุ้มมันอ่ะ
เราเปิดภาษาเขียนแน่
อืม
อืม
จะพาไปดอกจะไปถ่ายคลิป
เมื่อกี้เพิ่นว่าจะเอาหมูหน่อย หมูหน่อยก็บ่ได้หลาย
สองสองสองปากกาทำกัน
มันมีจังได๋
เอาว่ามึงไปเลือกมาค่ะ
หมูคู่เดียว
กูเรียกกระเชียน ให้มวยออกมาเอา มาจากซื้อ มันบอกเธอเพิ่งนะ งวดก่อนไปให้อันยายแป้ไปขายให้ ยายปิ่นบุรมาน งวดนี้ให้มันเอาโทรบอกได้เรื่องมูหน่อย
อืม
ตรงละสิบพัน
มันก็ยาก
อืมมวยก็ยาก
อืม
ขายบ่ได้ไปทางไหนหรอกพี่น้องเป็นเอง ให้ผู้ดูแลซะ
ขายข้าวบ่ได้เอาเงินนำดอกพี่น้องเอามือหน่อยเอามือแม่ค่ะ ขายหายชุบเพิ่นนั่นแหละได้จักพันนะ ก็ถาแต่มังมูใหญ่ค่ะ
อืม แต่ที่เอามักชลี่เป็นทุน
ไปเรื่อย
มักชลี่สามทง
เพียงอะไรล่ะ
หน้าแข้ง
โอ้ย ดอกใบมันอยู่เหี่ยวแล้วมักชลี่ขาว
เพียงหน้าแข้ง
อืม
หน้าแข้งอีกิ อีกิไปโตนคุ้มมันเพียงหน้าแข้ง
อืม
เขาชื่อน้ำล้างแห่งออกไว้กันนะ ออกเมื่อไหร่ ปลูกตอนหลาคนมันจะ มันยังจะเบิดแน่เรา
อย่างใคร อย่างใครดี
ต้ม
อืม
รุ่นน้องอีพอนี่ร้าย ร้ายแห้งอยู่บ้านได้ก็มี
มา
อยู่ทางใดก็มี
เนี่ยไปจำไม่แต่เป็นไม่แต่ซ้ำนี่กันยา
อืมจะมองอีพอเนี่ย ร้าย
เอาตรงยางนะทำมาซื้อตรงยางน้ำจานนะ เน็บมันนะ
เอาอยู่ไหมปัน
อืม
พอแล้ว
มาอีกคำ ยาง
อีหน่อยได้ว่าบ่ปาน
No. บอ
นั่นก็คือหอยอันนั้นชื่อมากเลยหอยแมงภู่มันกินหอยขี้
อืมอันเดียวกันแล้วหอยแมงภู่หอยแมงภู่มันหักอยู่ทะเล
มันเดียวกันเนี่ย
อันนี้หอยแมงภู่หวยอันนี้
เนี่ย
อะ
เขาจับไปครัวเอาอะไรไปตาก
เรื่องเดียวหอยแมงภู่หวย
มันบอกเคยมากินค่ะ
โอ้มันแตกต่างกัน
กินรสอีหอยแมงภู่หวย
นะ
มันอยากกินแต่อันโอ้ขี่บ่ออกพอแนวเนาะ
หอยแมงภู่เขาเลี้ยงนะหอยแมงภู่
น้อยอันไข่ไข่ก็บ่อยากออก
บ่ได้เลี้ยง
เลี้ยงอะไรก็จะว่าบ่เลี้ยงเว้ย
เขาจะไปเอาอยู่ทะเล
แต่ในทะเลเขาเลี้ยงในทะเล
มันเกาะอยู่แน่
น้อยยังก็อัน ติดน้ำมัน หรือพินน่ะ
หอย
นางรม
อ
หอยแครง
หอยนางรม
ืม
นางรม
อันนั้นน่ะบ่ได้เลี้ยงธรรมชาติ
ตอนเขาไปเที่ยวเกาะกับเขาน่ะเด็กตอนเขาไปถูกกินอยู่
นางเริ่มน่ะ
อืมไปถูกกิน
กินยี่ดอกน่ะ
ถูกกินดิบ กินสดๆจากบ่อ
บ่ บ่อยากกินแจ่ว
อืม
เจ้ามันบ่มี
จากงานนี้พาไปในเด้อบ่ มีถือแจวไปนำ
ขาเรือเขาจะเอาหาหกเจ็ดพันเขาจะเอามาสิพาไป
ถือแจวไปนั่งทุบมันบ่
กับนี่เด้อพี่น้องสบายดี
พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง